สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงในรอบบ่ายวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับวันนี้บ่ายถึงค่ำ หลายพื้นที่เตรียมรับในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ โดยเฉพาะโซนที่มีฝนตกต่อเนื่องมาหลายวันแล้วยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลนะครับ สำหรับในช่วงเช้าที่ผ่านมายังคงเป็นโซนจุดเดิมนะครับที่มีฝนตกนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตากนะครับ จังหวัดตากแล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก อำเภอแม่ระมาดนะครับจังหวัดตากแล้วก็ แถวแม่เสรียงของแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็อมก๋อยเชียงใหม่ที่มีฝนตกต่อเนื่องมานะครับ ล้อมแรดลำปางสามเงาจังหวัดตากลี้ลำพูนนะครับวังชิ้นแพร่ แล้วก็ แม่ฮ่องสอนนะครับด้านบน แถวอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอเมือง แล้วก็ฝั่งที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษแล้วก็ต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับก็คือ จังหวัดตราดนะครับเช้านี้ยังคงมี กลุ่มฝนนะครับ ทางด้านจังหวัดตราดยังคงมีฝนต่อเนื่องทั้งตราดและก็จันทบุรีนะครับ เขาสมิงอำเภอเมืองตราดอำเภอเกาะช้างนะครับเฝ้าระวังฝนตกหนักนะครับ บ่ายถึงค่ำนี้ยังมีโอกาสที่จะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับ สำหรับในช่วงบ่ายถึงค่ำมีฝนต่อเนื่องนะครับดูฝนนิดหนึ่งช่วงเช้าอมก๋อยเชียงใหม่มีฝนนะครับแล้วก็อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ในส่วนของทางด้านภาคเหนือด้านบนนะครับ แล้วก็ ในส่วนของอำเภอไซโยกกาญจนบุรีมีฝนนะอำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอทองผาภูมิแล้วก็สังขบุรีนะครับ มีกลุ่มฝนในช่วงเช้าที่ผ่านมานี่นะครับอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากอำเภอสามเงาอำเภอท่าสองยางอำเภออมก๋อยนะครับอำเภอลี้ลำพูนอำเภอวังชิ้นแพร่นะครับ แล้วก็แถวสังขละนะครับ มีกลุ่มฝน ส่วนจังหวัดที่ต้องจับตาเป็นพิเศษก็คือจังหวัดตราดนี่นะครับจังหวัดตราดบ่ายถึงค่ำ ฝนก็น่าจะเข้ามาเติมต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ เดี๋ยวมาดูในช่วงตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ โซนที่ต้องเฝ้าระวังและก็ต้องจับตาดูก็คงเป็นในจุดเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนจังหวัดตาก แม่ฮ่องสอนตากแล้วก็กาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ภาคตะวันออกนี้นะครับระยองจันทบุรีตราดนะครับระยองจันทบุรีตราด ต้องเฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ แล้วก็แถว พิษณุโลกนะครับแถวเพชรบูรณ์น่านมีโอกาสมีฝนนะครับน่านเชียงรายเชียงใหม่นะครับ พะเยานะครับลำพูนลำปางบางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะมีฝนนะครับในช่วงเที่ยงนี้นะครับ สตาร์ทที่เที่ยง แล้วก็พอช่วงบ่ายนะครับดูช่วงบ่าย พอบ่ายโมงฝนก็จะมีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับวันนี้ฝนเริ่มที่จะกลับมามากขึ้นเหมือนเดิมนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายนะครับแม่สวยนะอำเภอพานโซนนี้ อำเภอเออจังหวัดพะเยานะครับแล้วก็น่านจังหวัดน่านจังหวัดแพร่ แล้วก็อุตรดิตถ์นะครับอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยนะครับกำแพงเพชร แล้วก็ขาดไม่ได้จังหวัดตากนะครับจังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตากแม่ฮ่องสอนกาญจนบุรีนะครับ ส่วนอีสานช่วงบ่ายนี้ฝนก็จะเริ่มกลับมาอีกนะครับจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยจังหวัด หนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับ ขอนแก่น หนองคายบึงกาฬสกลนคร อุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ แล้วก็ที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องเป็นพิเศษก็คือโซนทางด้านฝั่งตะวันออกนี้นะครับ จังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองฉะเชิงเทรานะครับ จันทบุรีแล้วก็ตราดภาคใต้ฝนก็จะเริ่มกลับมานะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองนะครับ ระนองกระบี่พังงานะครับฝั่งตะวันตกฝนเริ่มที่จะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของ ทางด้าน ภาคใต้นะครับนี่คือในช่วงบ่ายนิดๆนะครับ ดูบ่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนี่ไล่ดูเป็นชั่วโมงนะหกชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับที่ไหนฝนบ้างครับเดี๋ยวมาไล่ดู พอช่วง สิบสี่นาฬิกานะครับตรงนี้จุดที่ต้องจับตาดูก็คือ อีสานตอนบนนะครับมีลุ่มฝนกลับมานะครับจังหวัดเลยจังหวัด หนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับ แล้วก็ขอนแก่น กาฬสินธุ์นะครับ หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับแล้วก็ มาทางด้านมุกดาหาร มุกดาหารแล้วก็มานี่นะครับกาฬสินธุ์มาด้านนี้นะครับมาอีสานตอนบน แล้วก็ฝั่งตะวันฝั่งอีสานใต้ด้วยนะครับนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีตราดนะครับปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีตราด กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับ นครนายกสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ชุมพรภาคใต้ฝนเริ่มกลับมานะครับสุราษฎร์ธานีระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับจนถึงนครศรีธรรมราชวันนี้ ภาพรวมฝนจะเริ่มกลับมานะครับในโซนภาคเหนือก็ จังหวัด ตากนะครับกาญจนบุรีด้วยนะครับภาคกลางจังหวัดตากแล้วก็กำแพงเพชรสุโขทัย พิษณุโลกนะครับ อุตรดิตถ์พิจิตรนะครับเพชรบูรณ์ แล้วก็แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับ ลำพูนลำปางเชียงราย พะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ตรงนี้โมเดลช่วงบ่ายสองนะครับประมาณบ่ายสองไปดูช่วงค่ำมาอีกนิดนึงนะบ่ายมาอีกนิดนึง สิบห้านาฬิกานะครับ ถ้าดูจากตรงนี้โซนที่มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักนะครับจังหวัดเชียงใหม่ลำปางนะครับลำพูน อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ พะเยาน่านเชียงรายเชียงใหม่บางส่วนนะครับ พิษณุโลกบางส่วนแล้วก็ พิจิตรนะครับพิจิตรบางส่วนกำแพงเพชรตากบางส่วนนะครับ เพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง นครสวรรค์นะครับลพบุรีบางส่วน สระบุรีสุพรรณบุรีบางส่วนนะครับพระนครศรีอยุธยา นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับ กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสาครสมุทรสงคราม ราชบุรีนครปฐมนะครับฉะเชิงเทราสมุทรปราการแล้วก็ มาทางด้านนี้จะเป็นชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็วัฒนานครสระแก้วก็ยังมีลุ้นแล้วก็อีสานจะเป็นบุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษนะครับอุบลราชธานีบางส่วนอำนาจเจริญนะครับ มุกดาหาร สกลนครนครพนมนะครับ บึงกาฬ แล้วก็อุดรธานีหนองคายขอนแก่นบางส่วนนะครับนี่คือในช่วง บ่ายๆนะครับแล้วก็สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ สงขลายะลานราธิวาสฝนเริ่มกลับมานะครับในโซนทางด้านภาคใต้วันนี้ฝนเริ่มกลับมานะครับ แล้วก็พอช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับช่วงหัวค่ำเข้ามาการกระจายตัวของฝนก็ยังคงเยอะอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับ กำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์นะครับ เพชรบูรณ์พระนครศรีอยุธยากรุงเทพปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็น เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสุรินทร์อุบลราชธานีมุกดาหาร อุดรธานียังมีต่อนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำเชียงใหม่เชียงรายนะครับ แล้วก็ภาคใต้นี้มาตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงากระบี่ภูเก็ตสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ต่อเนื่องนะครับในโซนทางด้าน ภาคใต้นะครับวันนี้ฝนเริ่มกลับมาแล้วนะครับ ไปดูช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับพอช่วง สิบแปดนาฬิกาก็ ฝั่งนี้ภาคเหนืออุตรดิตถ์นะครับอุตรดิตถ์น่านแล้วก็ เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรีนะครับ แล้วก็ ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรมุกดาหาร นครพนมสกลนครนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นปราจีนบุรีนครนายกกรุงเทพฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดรวมทางสระแก้วนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับภาคใต้ตอนล่างตอนกลางฝนเริ่มกลับมานับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช กระบี่ตรังนะครับแล้วก็พัทลุงนะครับ ก็เป็นอัปเดตข้อมูลในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะหกชั่วโมงข้างหน้า ก็เตรียมรับมือในส่วนของฝนตกหนักโดยเฉพาะโซนจังหวัดตากและก็จังหวัดตราดนะครับที่ ฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันอาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้นะครับเป็นข้อมูลอัปเดตมาแชร์กับท่านผู้ชม ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ